แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัวทองของตัวของ AU สกุลเงิน AU นั้นเรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 0.64640 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 0.64707 โซนแนวต้านที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 0.64802 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 หรือโซนใดโซน 1 แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA Sell เราจะ sell คำสั่งของตัวสกุลเงิน AU ลงมา แล้วเราจะมาเก็บ TP เนี่ยที่โซนราคา 0.64222 แล้ววาง Stop Loss ไว้ที่โซนราคา 0.64924 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว AU